มีใครชอบกินทับทิมกรอบเหมือนกันไหมครับ สูตรนี้พี่บิ๊กบอกเลยนะครับว่าทำง่าย รสชาติออกมาก็หอมอร่อยมากเลยครับทำยังไงไปดูกันได้เลย เตรียมแห้วมานะครับผมขอเรียกแห้วแล้วกันนะครับ เพราะว่า
ไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่ครับ
<laughs> ประมาณ 700 กรัมนะครับผมหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไป ตามด้วยสีผสมอาหารสีแดงนะครับผมใครอยากได้เข้มๆก็ใส่เยอะเลยนะครับ ผสมให้เข้ากัน แล้วพักไว้ 15-20 นาทีครับ ช่วงระหว่างรอเราจะมาทำน้ำกะทิกันครับ ใส่หัวกะทิกล่อง 500 มิลลิลิตรครับผม ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ 150 มิลลิลิตร น้ำตาลทราย 1 ถ้วยตวงหรือ 200 กรัมครับผม เกลือป่นครึ่งช้อนชาครับ ใบเตย 3 ใบ เคี่ยวให้น้ำตาลละลายนะครับ ใช้ไฟกลาง เคี่ยวพอให้กะทิเดือดอ่อนๆนะครับผม จากนั้นก็พักให้อุ่นตัวครับ ต่อมาก็นำแห้วนะครับ มาพักให้สะเด็ดน้ำครับ เตรียมแป้งมันมาครับผมกระจายแป้งมันออกนะครับ เทแห้วที่เราแช่ไว้ลงไปเลย จากนั้นก็คลุกเคล้านะครับ ให้แป้งเนี่ยไปเคลือบกับตัวแห้วนะครับ ต่อมาก็นำมาร่อนนะครับ เพื่อไม่ให้แป้งเนี่ยเกาะแน่นเกินไปนะครับ ต้มน้ำครับ เมื่อน้ำเดือดแล้ว ใส่แห้วของเราลงไปต้มได้เลย รอให้เดือดอีกรอบหนึ่งครับ คนๆเล็กน้อยเพื่อไม่ให้ติดกันครับ เมื่อสุกแล้วทับทิมกรอบก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับ เมื่อได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาเลยครับผม เราจะนำมาน็อกกับน้ำเย็นประมาณ 3 นาทีนะครับ จากนั้นก็นำมาพักครับ จัดใส่ถ้วยได้เลย ตามด้วยน้ำกะทินะครับผมวันนี้พี่บิ๊กมีมะพร้าวอ่อนก็จะใส่มะพร้าวอ่อนลงไปด้วยนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ ทับทิมกรอบของเรานะครับ สูตรนี้พี่บิ๊กบอกเลยนะครับว่าทำง่ายรสชาติออกมาเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับผมอยากให้มานั่งกินด้วยกันมากๆเลยครับ อย่าลืมนำสูตรนี้ไปทำตามกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใจให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับ